สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่อง IoT นะครับ หลายคนได้ยินคำว่า IoT ในระยะเวลาปี สอง ปีที่ผ่านมา Internet of Things นะครับ IoT จริงๆ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้วันนี้นะครับ มักจะมีจอแล้วมัน connect กับอินเทอร์เน็ต เช่นมือถือเรา แล็ปท็อปของเรานะครับ Smart ที วี ของเรา แต่ IoT นั่นแปลว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันจะ connect กับอินเทอร์เน็ต ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั่นก็แปลว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเห็นที่มันไม่มีจอ ที่มนุษย์เราไม่ได้มี interface หรือว่า interact กับตัว device นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไมโครเวฟที่บ้านนะครับ ประตูล็อกที่บ้านนะครับ แอร์นะครับเครื่องซักผ้า พวกนี้มันจะสามารถ connect กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ทำตามคำสั่งที่เราสั่งสั่งไปนะครับ อันนี้คือแง่ของ consumer จริงๆ ประโยชน์ที่มันมากกว่า consumer นั้นคือ industry นะครับ มันคือพูดถึงตัวโรงงานต่างๆนะครับ โรงงานต่างๆเนี่ยอุปกรณ์เครื่องจักรทุกวันนี้ก็คือมันไม่ได้ออนไลน์นะครับ แต่ถ้าเราจินตนาการว่าเครื่องจักรทุกชิ้นอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ มันสามารถจะต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันก็จะ smart ขึ้น เราก็จะสามารถใช้งานมันได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นนี่คือ IoT นะครับ ทีนี้ IoT ทำไมที่ผ่านมามันไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะที่ผ่านมาเราก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วทำไมทุกวันนี้ ถึงจะมีเรื่อง IoT มาร้ายแรง หรือว่ามารุนแรงในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่ามันมี ห้าจี เทคโนโลยีที่ชื่อ ห้าจี มันเกิดพร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้น IoT กับ ห้าจี มันจะเกิดพร้อมๆกัน ถ้าไม่ได้มี ห้าจี IoT มันจะเกิดขึ้นยากนะครับ แล้วเคยพูดถึง ห้าจี วันนี้ก็พูดสั้นๆอีกรอบหนึ่งว่าประโยชน์ของ ห้าจี นะครับ มันดีกว่า สี่จี ยังไงนะครับ หลักๆก็จะมี สาม สาม ประเด็น สาม สิ่งนะครับ ที่มันดีกว่า สี่จี หนึ่งก็คือความเร็ว นั่นคือ speed นะครับ ห้าจี จะเร็วกว่า สี่จี ประมาณ หนึ่งร้อย เท่า จาก speed ที่เราใช้อยู่วันนี้ก็จะเร็วขึ้น หนึ่งร้อย เท่านะครับ อันที่สองก็คือ capacity ของ cell tower ของเสาสัญญานะครับ สามารถจะ connect กับตัวเครื่อง เวลาพร้อมๆกันเนี่ย หลักแสนเครื่องขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็จะมีขีดความสามารถที่มากกว่าเสาสัญญา สี่จี วันนี้นั่นคือหลักหมื่นเครื่องเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเพราะว่าประเด็นที่สองเนี่ยทำให้ IoT ของเราสามารถจะเกาะเกาะ เกาะเสาสัญญา ได้เยอะนะครับ ถ้าจินตนาการวันนี้ทุกคนมีมือถือสองเครื่องมีแล็ปท็อปนะครับ อาคารหนึ่งอาคารก็ ก็เต็มความสามารถของเสาสัญญาไปแล้ว ถ้าเราจะเอาไมโครเวฟของบ้านเรานะครับ เอาไฟของบ้านเราไป connect กับอินเทอร์เน็ตด้วย มันก็จะไม่สามารถรองรับได้ นะครับ ที่ สาม ก็คือ latency มันต่ำนั่นคือการ delay มันต่ำเพราะว่าหลายๆคนผมว่าเล่นเกมนะฮะเล่นเกมเราจะเล่น อาร์ โอ วี หรือว่าจะเล่นพวก เอฟ พี เอส นะครับ คือเรายังไม่ทันได้เห็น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 ตรงข้ามเลย เราโดนยิงตายไปแล้วนะฮะนั่นคือเพราะว่า latency ของเรา สูงกว่าคนอื่น ฉะนั้นประโยชน์ของ ห้าจี ข้อสุดท้ายนั้นก็คือ latency มันต่ำมากๆนะครับ มันประมาณหนึ่ง millisec มันแทบจะไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกถึงนะครับ อ่ามันก็จะมีประโยชน์กับพวกอุปกรณ์ เช่นรถไร้คนขับนะครับ ซึ่งเราเคยพูดไปแล้ววันนี้ก็ไม่พูดซ้ำนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือ IoT ว่ามีมันคืออะไรแล้วแล้วมันใช้ประกอบคู่กับ ไอ ห้าจี ยังไง นะครับ วันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ